พี่ก็ทำอะไรทั้งแกนะ
โอ้โห แจ็คพอตอีกแล้ววันนี้ รวยครับวันนี้
อะไรอะ
ดูดิยังไงเล่า โอ้โหแกก็เกิน
ของแถมไงนะ
ของแถมนี่ดูของแถมนะอันนี้รื้อมาเลยนะ นี่นะผมไม่รู้นะว่ายังไงอะ ผมไม่ได้แกล้งหรืออะไรนะ อุ๊ยเฮียไปไหนแล้ววะ
อะไร
เฮียเดี๋ยวดิ นั่นไอ้เฮียหายไปไหนวะโหดูนะ ดูนะผมเจอไข่มุก จะไม่รวยได้ยังไงเอ้ารวยอยู่แล้วเครื่องเนี้ยผมรวย นี่นะดูนะผมไม่รู้ว่ารถมัน ถ้าจมน้ำคงไม่ใช่อ่ะมันก็คงเข้าไม่ได้อ่ะมันก็คงไม่น่าจะเข้าไม่ได้อ่ะลูกแก้วอ่ะ ผมว่านะมันน่าจะเข้าไม่ได้นี่ลูกแก้วจริงนะ ลูกแก้วจริงเลยละ เนี่ย
เครื่องแน่นปะ
โอ้โหแน่นปักอ่ะผมบอกเลยแน่นปัก ดูดิแน่นไม่แน่นนะดูดิดูดิ ดูดิ ดูดิเวิร์ด แน่นไหมล่ะ ของแท้เลยของแท้ โอ้โหหนาวเลยเห็นอย่างเงี้ยโอ้โหกูว่ารถจมน้ำกูว่าไม่น่าใช่แล้วว่ะกูว่าจะเอาไปวิ่งไอ้ไถไร่อะ โอ้โหอย่างก็ตีเทือกเลยอะจะมาขุนรถช่อง เกินโอ้โห หนาวเลย ไปไปไปพอโอ้โห